ครับก็สวัสดีครับกับผู้ Chao Service นาทวีนะครับนะวันนี้ก็คันนี้ดีแม็ก คันนี้ All New นะครับนะคันนี้ก็ <coughs> ปี2013นะครับนะ คันนี้ก็มีปัญหาเรื่องระบบน้ำ ครับท่อน้ำตัวรางรั่วนะครับนะ คือเป็นโรคประจำของดีแม็กเลยครับคันนี้ ครับคันนี้ก็ <coughs> นี่นะครับท่อน้ำนี่ คันนี้นี่ครับเลยสนิมเพครับนะคันนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องน้ำยา รักษาหม้อน้ำเลยครับคันนี้ครับ นิ่มเปล่าเลย ครับ นี่ครับมีไตนี่รัวครับรัวต่างครบนี่ไป คันนี้ คันนี้ก็ พวกดีแม็กก็ ผม แกแนะนำเรื่องนี่นะครับนะพวกระบบท่อน้ำนะครับนะ เพราะคันนี้ก็มีปัญหาเรื่องท่อน้ำรั่วแต่ดีว่าเจ้าของก็เลยความรั่วได้ก่อนกันนี่เลยไม่มีปัญหาครับ คันนี้ก็มีท่อน้ำ ที่ลักๆ ก็คือตัวนี้ตัวนึง ครับ ท่อน้ำเล็กตัวนี้คือตัวนี้เป็นโรคประจำของมันที่ว่าขี้รั่วนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มีนี่ครับท่อเส้นเหล็กนะครับท่อของเทอร์โบนะครับนะ เส้นเหล็กครับนี่นะครับนะ นี่ครับมันเป็นนี่นี่เส้นตัวบนนะครับนะ ไอ้นี่นี่ครับนี่เข้าเทอร์โบนะครับนะหนามเวียดของเทอร์โบ ครับ ท่อน้ำพวกนี้มันเยอะแยะครับของไอ้พวกดีแม็กนี่ครับนะ นี่มันเพนครับนี่ก็เส้นหนึ่งกันครับ แล้วก็ นี่ข้างล่างก็เส้นหนึ่งนะครับนะนี่ข้างล่างก็เส้นหนึ่งกัน ครับ แล้วก็มา หนูคง โอยนะครับนะตัวนู้น นะครับนะตัวนู้นตัวกันกับตัวน้ำ ไล่ตัวครับ แล้วก็มี เส้นที่อยู่ล่างเครื่องเส้นหนึ่งกันครับนวลครับ มันจะวนไปอยู่ใต้ถอยดีนะครับ มันจะอยู่ใต้ถอยดีตัวนี้นะครับนะมีเส้นกัน ตัวนี้อยู่ข้างหลังนี้ครับนะ แต่ตัวล่างมันไม่ค่อยมีปัญหาครับตัวนั้นส่วนมากที่มีปัญหารุ่นนี้ก็คือ ท่อน้ำเล็กตัวล่างนะครับ หรือว่า กับโถโอยนะครับนะพวกตัวเส้นเล็กๆนี่นะครับมีปัญหา นี่พวกเนี้ยถึงกับเส้นนี้ครับนะที่ว่าขี้รัว แต่ได้ดีนะครับ คือเปลี่ยนตามระยะของมันนะครับนะคือไอ้ช่างก็เช็คเล่ว่าพวกโถน้ำนี่ถ้าว่าเที่ยวเปื่อยหรือว่าเที่ยวกรอบๆแล้วเนี่ยจัดการเปลี่ยนต่อเลยยกชุดทีเดียวครับ ชัวร์ครับ แต่ถ้าทุนเราหน่อยก็ น้องแรกนะครับเลือกเปลี่ยนเฉพาะจุดที่ว่าตัวไหนที่ทำถ่ายเป็นนิ่มหรือเป็นต่อแข็งๆครับนะเราสามารถเปลี่ยนได้ตัวเลยก็ได้ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เรื่องระบบน้ำนะครับนะเพื่อความปลอดภัย ซึ่งการเช็คเลยน้ำเหมือนกันครับนะ ให้เปิดดูในหม้อน้ำว่าครับนะเลยว่าน้ำเต็มไม่เต็ม อย่าเติมในอย่าเล่นในหม้อพักนะครับนะ ถ้าเราเปิดเล่นในหม้อพักน้ำของ d-max มันจะอยู่นี่นะครับนะ อยู่จุดนี้อันนี้ตัวนึงจุด ตัวนี้ฟอดนะครับไอออนิวนะครับอยู่นี่นะครับ อันนี้ผมได้ทอดออกไปครับหม้อพักน้ำเราอย่าดูที่หม้อพักน้ำนะครับนะดูที่เปิดฝาเลยหม้อน้ำเลยครับนะ เพื่อความปลอดภัย ครับ ถึง d-max ก็มาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันชอบกินใบปั๊มน้ำครับนั่นนะครับ ดีแม็กครับนะกับใบปั๊มน้ำสำคัญกัน ใบปั๊มน้ำขี้หายนะครับนะ ถ้าใบปั๊มน้ำหายกันโดยมากันเวลาเราเค ทางยาวๆประมาณสัก30หรือว่า สัก20-30 โลครับนะความร้อนจะขึ้นเอจะไม่เย็นนะครับนะ แต่ตาเคอยู่เก๋ๆไกลๆครับความร้อนเลยเอเลยเป็นปกติดีครับนะ มันจะไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ตาเคทางยาวๆ ความร้อนจะขึ้นครับ หม้อน้ำตั้งเคสได้ครับตรงนี้ เลยแต่ว่ามันตามถ้าแคปนี้เริ่มจะเป็น ตัวนี้ครับเริ่มจะเป็นสีออก สีเต้าสีคุ้นๆเลยครับ หม้อน้ำจะเริ่มจะมีปัญหาครับแต่ว่ามีเบียร์มีอะไรก็เปลี่ยนได้ก่อนครับถ้าคนที่ว่าเดินทางไกลๆบ่อยๆนะครับนะ เปลี่ยนได้ก่อนดีว่าก่อนโลกนึงก็ไม่เท่าไรครับพี่ โลกนึงแต่ประมาณ เก๋ๆ3,000ไปครับโลกนึงแต่ว่าของศูนย์ก็อยู่ประมาณสัก4-5,000ครับ ก็โอเคนะครับนะคลิปนี้ก็ฝากไว้ ระบบน้ำนะครับนะ ต้องขยันดูนะครับนะขยันดูขยันเปิด ก่อนออกเดินทางเปิดเลยว่าชาวก็ดีเหมือนกันครับนะ เพื่อความปลอดภัยเพราะเวลาถ้ามีปัญหาเลยถ้าน้ำเองเลย มันหลายบาทครับ อย่างต่ำก็คือเซเหมือนตังเลยครับ ยกเครื่องครับนะ โอเคนะครับนะคลิปนี้ ถ้ามีสาระมีความรู้หรือว่า มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับอู่ Chao Service ด้วยนะครับนะครับขอสวัสดีครับ